ความคืบหน้าคดีอดีตรองนายกนะครับถูก ผู้หญิงคนหนึ่งฟ้องว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ฟ้องว่าไปเป็นชู้กับเมียเขาตามที่ทนายตั้มได้เปิดเผยคดีจนเป็นข่าวเกรียวกราวไปเมื่อ 2-3 วัน ล่าสุดวันนี้ผมติดตามข่าวและได้ทราบข้อมูลมาว่ามีการแจ้งความกันที่สน.บางยี่ขันไทยรัฐพาดหัวนะฮะ ว่ารองนายกคนนี้ก็ได้ไปแจ้งความว่าผู้หญิงคนนี้แล้วก็สามีร่วมกันฉ้อโกง นะครับพร้อมพ่อแม่ของผู้หญิงด้วย นะเป็นผู้ต้องหา4คนแล้วก็ตำรวจสั่งฟ้องจะพาตัวไปส่งอัยการคดีฉ้อโกง ก็เท่ากับว่าคดีนี้ก็จะมี2สำนวนนะสำนวนในศาลเยาวชนเรื่อง นะรองนายกคนนี้เป็นชู้กับเมียเขาหรือไม่ การเป็นชู้เนี่ยก็ต้องดูว่า นะครับมีการล่วงเกินเมียคนอื่นหรือไม่ถ้ามีการล่วงเกินมีการล่วงเกิน นะหรือมีการไป ร่วมหลับนอนหรืออะไรทำนองนี้ก็มีความผิด นะครับฐานไปเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน แต่ก็ต้องดูนะครับว่าสามีซึ่งเป็นโจทก์นะรู้เห็นเป็นใจ หรือให้อภัยหรือไม่ถ้ารู้เห็นเป็นใจ นะครับไม่ว่าอะไรนะหรือให้อภัยหรือมีส่วนในการรับเงินรับทองอันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะฟ้องเรียกค่าทดแทนอันนี้เป็นหลักกฎหมายง่ายๆส่วนเรื่องการฉ้อโกงที่ว่า รองนายกไปแจ้งความที่สน.บางยี่ขันนั้นก็ต้องดูว่า มีการโกหกหลอกลวงได้เงินได้ทองไปจากรองนายกคนนี้หรือไม่ทั้งผัวทั้งเมียและพ่อแม่ผู้หญิงร่วมมือกันโกหกหลอกลวงได้ทรัพย์สินไปจำนวน นับ10 ล้านหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ต้องไปอีกคดีหนึ่งแต่ถ้าเป็นเรื่องของการให้โดยเสน่หา นะครับอันนี้ก็ไม่สามารถดำเนินคดีฉ้อโกงได้มันก็เป็นเรื่องการให้โดยเสน่หาก็ไม่สามารถเรียกคืนได้ ก็คดีพวกนี้ก็ติดตามกันต่อไปนะว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ผมก็ให้ความรู้ทางกฎหมายส่วนใครผิดใครถูกก็ต้องรอศาลตัดสิน จะเป็นชู้หรือไม่ นะเป็นชู้กับเมียเขาหรือไม่ก็รอศาลตัดสิน นะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะ ทั้งผัวทั้งเมียรู้เห็นเป็นใจยินยอมให้เมียไปนอนกับรองนายก ถ้าแบบนี้ก็ไม่เรียกว่าเป็นชู้เขาเรียกว่าสมยอมกันทุกฝ่ายวินวินได้เงินได้ทองแต่เราไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้น เพราะมันเกิดในที่ลับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์และช่วยกันแสดงความคิดเห็นเยอะๆครับจุกรูตอนนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่อง การแย่งเมียชาวบ้านเขาโดยผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งทนายตั้มเขากำลังจะเปิดตัว สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับแล้วไปแย่งเมียชาวบ้านเขา นะครับจนถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเรื่องเป็นชายชู้ นะครับแล้วยังมีการไปข่มขู่เขาด้วยสมมุตินะสมมุติเป็นเรื่องจริงเนี่ยพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย พรรคการเมืองต้นสังกัดก็เสียหายด้วย นะครับนะภาพลักษณ์คงแย่และช่วงนี้ใกล้มีการเลือกตั้ง นะครับ ถ้าพรรคการเมืองรู้เรื่องแบบนี้แล้วไม่มีการสืบสวนสอบสวนเนี่ยพรรคการเมืองคนนี้ก็จะถูกโจมตีในช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพรรคการเมืองไหน นะครับนะและถ้าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ต้องมีการสอบสวนด้านจริยธรรมทั้งสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ทั้งที่ปปช.ถ้ามุดมันยังอยู่ในระยะเวลาหรือในเงื่อนไขที่จะต้องตรวจสอบก็ต้องส่งให้ปปช.ไปดำเนินการ และยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาก็ให้คนนี้ พ้นจากความเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสมมุติว่ามีตำแหน่ง แล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา10 ปีอะไรประมาณนั้นแล้วก็ห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตสมมุติว่าเป็นอย่างนั้น นะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าเราถ้าสมมติเป็นเรื่องจริงเนี่ย เป็นอดีตรองนายกเนี่ยทำไมหาเมียไม่ได้เลยต้องไปแย่งเมียชาวบ้านก็ด้วยแปลกนะผู้หญิงก็มีเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือใครก็แล้วแต่นะครับการแย่งเมียชาวบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก ผิดทั้งศีลธรรมผิดทั้งกฎหมายจริงไหมครับพี่น้อง นะเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับและในทางปฏิบัติ เวลาใครโดนแย่งเมียเนี่ยนอกจากใช้สิทธิทางศาลโดยการฟ้องตรงต่อศาลเยาวชนและครอบครัว ฟ้องเรื่องเรียกค่าทดแทนเรื่องชู้หรือชายชู้แล้วเนี่ย มันก็อาจจะ โดนนอกระบบเช่นโดนประจานผ่านสื่อมวลชนแบบเนี้ย แบบที่ทนายตั้มเอามาเนี่ยโดนประจานผ่านสื่อ นะครับโดยเขาก็ไม่สนแล้วครับว่าเขาจะถูกดำเนินคดีหรือไม่เพราะว่ามันเหลืออดเหลือทน นะมันเป็นการทำร้ายจิตใจอย่างร้ายแรง นะครับแล้วก็บางครั้งก็อาจจะโดนทำร้ายร่างกายโดนยิงโดนฆ่า เห็นไหมดักฆ่าดักยิงกันเยอะแยะไอ้พวกแย่งเมียแย่งผัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากเพราะฉะนั้น นะก็ฝากพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวังเรื่องการไปแย่งเมียชาวบ้านมันเป็นเรื่องที่อันตรายจริงไหมครับ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นช่วยกันกดไลค์กดแชร์ถ้ามีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับความคืบหน้าคดีอดีตรองนายกนะครับถูก ผู้หญิงคนหนึ่งฟ้องว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับฟ้องว่าไปเป็นชู้กับเมียเขา ตามที่ทนายตั้มได้เปิดเผยคดีจนเป็นข่าวเกรียวกราวไปเมื่อ 2-3 วัน ล่าสุดวันนี้ผมติดตามข่าวและได้ทราบข้อมูลมาว่ามีการแจ้งความกันที่สน.บางยี่ขันไทยรัฐพาดหัวนะฮะ ว่า รองนายกคนนี้ก็ได้ไปแจ้งความว่าผู้หญิงคนนี้แล้วก็สามีร่วมกันฉ้อโกง นะครับพร้อมพ่อแม่ของผู้หญิงด้วย นะเป็นผู้ต้องหา4 คนแล้วก็ตำรวจสั่งฟ้องจะพาตัวไปส่งอัยการคดีฉ้อโกง ก็เท่ากับว่าคดีนี้ก็จะมี2สำนวนนะสำนวนในศาลเยาวชนเรื่อง นะรองนายกคนนี้เป็นชู้กับเมียเขาหรือไม่ การเป็นชู้เนี่ยก็ต้องดูว่า นะครับมีการล่วงเกินเมียคนอื่นหรือไม่ถ้ามีการล่วงเกินมีการล่วงเกิน นะหรือมีการไป ร่วมหลับนอนหรืออะไรทำนองนี้ก็มีความผิด นะครับฐานไปเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน แต่ก็ต้องดูนะครับว่าสามีซึ่งเป็นโจทก์นะรู้เห็นเป็นใจหรือให้อภัยหรือไม่ถ้ารู้เห็นเป็นใจ นะครับไม่ว่าอะไรนะหรือให้อภัยหรือมีส่วนในการรับเงินรับทองอันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะฟ้องเรียกค่าทดแทนอันนี้เป็นหลักกฎหมายง่ายๆส่วนเรื่องการฉ้อโกงที่ว่า รองนายกไปแจ้งความที่สน.บางยี่ขันนั้นก็ต้องดูว่า มีการโกหกหลอกลวงได้เงินได้ทองไปจากรองนายกคนนี้หรือไม่ทั้งผัวทั้งเมียและพ่อแม่ผู้หญิงร่วมมือกันโกหกหลอกลวงได้ทรัพย์สินไปจำนวน นับ10 ล้านหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ต้องไปอีกคดีหนึ่งแต่ถ้าเป็นเรื่องของการให้โดยเสน่หา นะครับอันนี้ก็ไม่สามารถดำเนินคดีฉ้อโกงได้มันก็เป็นเรื่องการให้โดยเสน่หาก็ไม่สามารถเรียกคืนได้ ก็คดีพวกนี้ก็ติดตามกันต่อไปนะว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ผมก็ให้ความรู้ทางกฎหมายส่วนใครผิดใครถูกก็ต้องรอศาลตัดสิน จะเป็นชู้หรือไม่ นะเป็นชู้กับเมียเขาหรือไม่ก็รอศาลตัดสิน นะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะ ทั้งผัวทั้งเมียรู้เห็นเป็นใจยินยอมให้เมียไปนอนกับรองนายก ถ้าแบบนี้ก็ไม่เรียกว่าเป็นชู้เขาเรียกว่าสมยอมกันทุกฝ่ายวินวินได้เงินได้ทองแต่เราไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้น เพราะมันเกิดในที่ลับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์และช่วยกันแสดงความคิดเห็นเยอะๆครับจุกรูตอนนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่อง การแย่งเมียชาวบ้านเขาโดยผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งทนายตั้มเขากำลังจะเปิดตัว สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับแล้วไปแย่งเมียชาวบ้านเขา นะครับจนถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเรื่องเป็นชายชู้ นะครับแล้วยังมีการไปข่มขู่เขาด้วยสมมตินะสมมติเป็นเรื่องจริงเนี่ยพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย พรรคการเมืองต้นสังกัดก็เสียหายด้วย นะครับนะภาพลักษณ์คงแย่และช่วงนี้ใกล้มีการเลือกตั้ง นะครับ ถ้าพรรคการเมืองรู้เรื่องแบบนี้แล้วไม่มีการสืบสวนสอบสวนเนี่ยพรรคการเมืองคนนี้ก็จะถูกโจมตีในช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพรรคการเมืองไหน นะครับนะและถ้าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ต้องมีการสอบสวนด้านจริยธรรมทั้งสภาผู้แทนราษฎรและก็ทั้งที่ปปช.ถ้ามุดมันยังอยู่ในระยะเวลาหรือในเงื่อนไขที่จะต้องตรวจสอบก็ต้องส่งให้ปปช.ไปดำเนินการ และยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาก็ให้คนนี้ พ้นจากความเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสมมุติว่ามีตำแหน่ง แล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา10 ปีอะไรประมาณนั้นแล้วก็ห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตสมมุติว่าเป็นอย่างนั้น นะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าเราถ้าสมมติเป็นเรื่องจริงเนี่ย เป็นอดีตรองนายกเนี่ยทำไมหาเมียไม่ได้เลยต้องไปแย่งเมียชาวบ้านเขาด้วยแปลกนะผู้หญิงก็มีเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือใครก็แล้วแต่นะครับการแย่งเมียชาวบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก ผิดทั้งศีลธรรมผิดทั้งกฎหมายจริงไหมครับพี่น้อง นะเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับและในทางปฏิบัติ เวลาใครโดนแย่งเมียเนี่ยนอกจากใช้สิทธิทางศาลโดยการฟ้องตรงต่อศาลเยาวชนและครอบครัว ฟ้องเรื่องเรียกค่าทดแทนเรื่องชู้หรือชายชู้แล้วเนี่ย มันก็อาจจะ โดนนอกระบบเช่นโดนประจานผ่านสื่อมวลชนแบบเนี้ย แบบที่ทนายตั้มเอามาเนี่ยโดนประจานผ่านสื่อ นะครับโดยเขาก็ไม่สนแล้วครับว่าเขาจะถูกดำเนินคดีหรือไม่เพราะว่ามันเหลืออดเหลือทน นะมันเป็นการทำร้ายจิตใจอย่างร้ายแรง นะครับแล้วก็บางครั้งก็อาจจะโดนทำร้ายร่างกายโดนยิงโดนฆ่า เห็นไหมดักฆ่าดักยิงกันเยอะแยะไอ้พวกแย่งเมียแย่งผัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากเพราะฉะนั้น นะก็ฝากพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวังเรื่องการไปแย่งเมียชาวบ้านมันเป็นเรื่องที่อันตรายจริงไหมครับ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นช่วยกันกดไลค์กดแชร์ถ้ามีประโยชน์